ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่าน คลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยก็มานั่งเว้าแว่ๆอีกแล้วเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็มารับชมแนวทางเลขรัฐบาลไทยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะหลังจากที่แอดมินลงไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลิปเลขรัฐบาลไทย เลขรัฐบาลไทยของ ดวงเศรษฐีเนาะจ้าเนาะดวงเศรษฐีที่แอดมินหนูน้อยได้ลงไปเนาะจ้าเนาะก็เป็นแนวทางบนสำหรับคลิปนี้มารับชม จะเป็นแนวทางล่างเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยก็ จะได้มีกำลังใจนำแนวทางมาลงให้เนาะจ้าเนาะมาฝากท่านผู้ชมที่ ได้เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปต่อไปนี้ ก็มารับชม แนวทางเลขรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 กันต่อเลยเด้อจ้าเด้อ แอดมินก็ขอเวลาจัก8 นาทีขึ้นไปเนาะจ้าเนาะก่อนจะไปรับชมกะ มาฟังแอดมินก่อนเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินก็ขอเวลาจัก8 นาทีเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดเนาะจ้าเนาะ ที่สนใจ จะสั่งสบู่กับครีมเด้อจ้าเด้อนั่นหลักตามที่เห็นอยู่นั่นน่ะเนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้าเนาะสบู่สมุนไพรอัดก้อน จะมีหลากหลายสูตรเนาะจ้าเนาะแต่ว่า ตอนนี้พร้อมส่งก็จะมีแค่สูตรเร่งขาวเด้อจ้าเด้อแค่สูตรเร่งขาวแล้วก็ ระเบิดขี้ไคลเนาะจ้ะเนาะตามที่เห็นอยู่แล้วก็ก้อนสีส้มๆนั้น สูตรแครอทมันเหลืออยู่ตอนนี้อยู่ในร้านเนาะจ้ะเนาะมันก็จะมีแค่5 ก้อนเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับราคาสบู่เด้อจ้ะเด้อ10 ก้อนราคา185 บาทเนาะจ้ะเนาะ10 ก้อน ราคา185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อสำหรับครีมเนาะจ้ะเนาะครีมทาฝ้าก็จะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนเด้อจ้ะเด้อ เพียงชุดละ150 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดสนใจก็โทรมา เข้ามาคลิปได้แอดมินกะโฆษณาขายแต่ของ เนาะจ้ะเนาะ แอดมินกะทำมาหากินคือกันเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนทางช่องเนาะจ้ะเนาะสนับสนุนทางช่อง อุดหนุนบ่ว่าจะเป็นสบู่หรือครีมเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นสบู่หรือครีม โทรมาเบอร์ 0926325513เด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่บ่อยากโทรอยากจะ ทักไลน์เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยเด้อจ้ะเด้อมาเบิงตัวอย่างทางไลน์เนาะจ้ะเนาะถ้าทักไลน์นี่ก็ จะมีตัวอย่าง ให้เบิงนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะนำสบู่ ไปต่อยอดเนาะจ้ะเนาะจะไปขายต่อแอดมินก็มีราคาส่งให้นำเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า สำหรับราคาส่งนั่นก็จะเป็น ขั้นต่ำ จะมีขั้นต่ำเนาะจ้ะเนาะ คือ10แพ็ค จะได้ราคาส่งเนาะจ้ะเนาะ10แพ็คนี่ก็ คือ100ก้อนขึ้นไปเด้อจ้ะเด้อ ก็จะได้ราคาส่งแพ็คละ110 บาทเนาะจ้ะเนาะ110 บาท แต่ว่าสำหรับราคาส่งแอดมินบ่ได้ออกค่าส่งให้เด้อจ้ะเด้อให้ ท่านผู้ชมออกค่าส่งเองสำหรับ100ก้อนนี่ ก็ จะเป็น10โลเนาะจ้ะเนาะ10โล ค่าส่ง130 บาทเนาะจ้ะเนาะค่าส่งต่างหากค่าของต่างหากเด้อจ้ะเด้อสำหรับครีมก็มีคือกันเด้อจ้ะเด้อสำหรับครีม ขั้นต่ำ10ชุดคือกันเนาะจ้ะเนาะขั้นต่ำ10ชุด ราคา120 บาทเด้อจ้ะเด้อขั้นต่ำครีมเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะนำไปขายต่อเนาะจ้ะเนาะจะเป็นตัวแทนไปขายต่อ โทรเข้ามาสั่งมาสอบถามแอดมินได้เลยเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินอยู่แล้วกะ ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อจ้ะเด้อว่าแอดมินนี่จะนำเสนอแบบใดเนาะจ้ะเนาะตอนแรกๆนี่แอดมินก็อาจจะครุขระจักหน่อย ยังบ่ทันได้ถนัดเด้อจ้ะเด้อสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะก็จะเป็น นิตยสารแอดมินก็ จะนำ มาฝากท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชม เก็บข้อมูลไว้เด้อจ้ะเด้อเก็บข้อมูลไว้เบิ่งเพื่อจะ ติดตามต่อเนาะจ้ะเนาะว่าสำนักใดเขา อาจารย์ท่านใดเขาแน่เนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็จะเริ่มเก็บสถิติไว้คือกันเนาะสำหรับ แนวทางต่อไปนี้ก็จะเป็น แนวทางล่าง สิว่าอัน บ่แพ้สำนักอื่นแล้วจ้ะเด้อสำหรับ แนวทางล่างของย่าโมออกศึกนี่ เข้าตลอดปีคือกันเนาะจ้ะเนาะจะเป็นแนวทางเลขเด่นเด้อจ้ะเด้อเป็นแนวทางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ทุกตัวเลข ทุกแนวทางที่แอดมิน ได้นำมาลงให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เขามาแล้วชื่นชอบกะเก็บไว้พิจารณาสำหรับท่านใดที่บ่ชื่นชอบกะผ่านเนาะจ้ะเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อจ้าเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นแนวทางล่าง ของย่าโมเด้อจ้าเด้อย่าโมออกศึกแอดมินก็ได้ติดตามเพิ่นมา เป็นปีคือกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมิน เคยเอามาลงอยู่เด้อจ้ะเด้อเคยเอามาลงให้ท่านผู้ชมอยู่แต่ว่าแอดมินจะลง ปนคลิปเนาะจ้ะเนาะปนคลิปกับแนวทางเลขฮานอยบางท่านก็บ่เห็นบางท่านก็เห็นเนาะจ้ะเนาะ บางท่านก็เบิ่งบ่จบ ก็เลยบ่เห็นเพราะว่าแอดมินนี่เอาไปแจมๆกันเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้เฮ็ดหลายคลิปต่อไปนี้แอดมินหนูน้อยจะแยกคลิปเด้อจ้ะเด้อแยกคลิปให้ท่านผู้ชม แนวทางฮานอยเบิ่งหัวข้อไว้เนาะจ้ะเนาะคลิปใดเป็นแนวทางไทยกับเบิ่งหัวข้อเด้อจ้ะเด้อแอดมินก็จะแยกคลิปให้เนาะจ้ะเนาะสำหรับ แนวทางเลขรัฐบาลของย่าโมออกศึกเด้อจ้ะเด้อประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์เนาะจ้ะเนาะ2565บางเทื่อแอดมินก็จะเว้าผิดเด้อจ้ะเด้อ65 64แอดมินก็ ขอโทษขออภัยนำบางเทื่อมันจะลืมเนาะจ้ะเนาะมันบ่ทันได้ชินเด้อจ้ะเด้อ เด่นล่าง จะเป็นเด่นล่างเด้อจ้ะเด้อเด่นล่าง
เนี่ย
ย่าโมออกศึกเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมี0 4 5แล้วก็ 8นะคะ0
เอาไปเสียบมันเสียบ เสียบไปนี่
4 5แล้วก็8สำหรับท่านใดที่มีแนวทางในใจอยู่แล้วมักเลขใด ให้เอา มาจับใส่กับเลขตารางชุดนี้เด้อจ้ะเด้อแอดมินก็มั่นใจอยู่เพราะว่าเลขตารางชุดนี้แทบจะบ่หลุดเนาะจ้ะเนาะแทบจะบ่หลุดทั้งปีเลย บางงวด กอดข้อกันมาเด้อจ้ะเด้อ งวดที่ผ่านมานั่นก็กอดข้อกันมาคือ92เนาะจ้ะเนาะกอดข้อกันมาเลย อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อว่าเลขเด่นกอดข้อกันมานำเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่
เสียบพัดลมวางไว้สายนู่นนะ
ได้เลขเด่นมา ให้เอามาจับใส่กับเลขตารางนี่เนาะจ้ะเนาะให้เอามาจับใส่กับเลขตารางนี่ เอาไปเที่ยละหน่อยเด้อจ้าเด้อเอาไปเที่ยละหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้านี่ก็พอๆกับท่านอื่นเนาะจ้าเนาะสำหรับแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับย่าโมออกศึกเนาะจ้าเนาะที่เอาแนวทางมาแชร์ให้นำเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆแอดมินหนูน้อยก็หยิบจับมาฝากกับท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้าเนาะเบิ่งเทื่อละท่านไปก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมันจิสับสนสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าอย่าลืมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งสบู่ก็โทรมาเบอร์ 0926325513 นะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์เด้อจ้าเด้อขอให้โชคดีทุกท่านเนาะจ้าเนาะที่เข้ามารับชมติดตามแอดมินสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ